การแข่งขันทางการเมืองที่ครั้งนี้กำลังเดือดขึ้น ศักดิ์ดา วิเชียรศิลป์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้แจ้งความต่อ ณัฐวุฒิ ไสยเกื้อ อดีตที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ด้วยข้อหาหมิ่นประมาทในการโพสต์ภาพบนเฟซบุ๊ก วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายศักดิ์ดาได้เดินทางไปที่สำนักงานสอบสวนสภาพเพศและการแพทย์ของจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อแจ้งความต่อนายณัฐวุฒิในฐานะผู้ต้องหาซึ่งเกี่ยวข้องกับการโพสต์ภาพบนโซเชียลมีเดียที่กล่าวถึงการเดินทางไปที่ว่าการอำเภอบ่อพลอยในวันเลือกตั้งซ่อมกาญจนบุรี พร้อมกับข้อความว่าจะมีการนัดหมายกินข้าวกับผู้นำท้องถิ่น นายศักดิ์ดาได้อธิบายว่าวันนั้นเขาได้เดินทางไปที่ว่าการอำเภอบ่อพลอยเพื่อรอลูกสาวของเขา นางวิสุดาวิเชียรศิลป์ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนจังหวัดจังหวัดกาญจนบุรีจากพรรคภูมิใจไทย ซึ่งได้ออกไปหาเสียงในบริเวณนั้นนายศักดิ์ดายืนยันว่าไม่ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับการเลือกตั้งซ่อมใดๆและเขาไม่ได้เจอลูกสาวมาหลายวันแล้ว นายศักดิ์ดากล่าวต่อว่าการโพสต์ภาพดังกล่าวในช่วงนี้เป็นการก่อให้เกิดความไม่เชื่อถือในช่วงการเลือกตั้งซ่อมด้วยเหตุผลว่านายณัฐวุฒิเป็นผู้ช่วยหาเสียงสำหรับผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยนายศักดิ์ดายืนยันว่าจะไม่ยอมความและจะดำเนินคดีต่อไปจนถึงที่สุด แต่ที่นี่ก็คือจุดที่มีความแตกต่างในการคิดควรหรือไม่ที่จะดำเนินคดีต่อผู้ที่โพสต์ภาพบนโซเชียลมีเดียหลายคนอาจจะเห็นว่าการโพสต์ภาพเพียงอย่างเดียวไม่ได้เป็นการหมิ่นประมาทหรือการก่อให้เกิดความไม่เชื่อถืออย่างไรก็ตามนายศักดิ์ดากล่าวว่าจะดำเนินคดีต่อไปคุณคิดอย่างไรควรหรือไม่ที่จะดำเนินคดีในกรณีเช่นนี้ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย